อายุนี้สมรู้ร่วมคิดครับโดยเฉพาะพรรคบ้านป่าสมรู้ร่วมคิดกับเรื่องนี้ครับ นะจัดเลยครับ อย่างไอตุลาการศาลสองตัวนะครับก็จัดเลยครับ นะจัดเลยไอ นะครับมีอยู่สองตัวไอ้นพดลครับ นะมีนพไอไอจีรติหาวานนท์คนหนึ่งครับจัดมันเลยครับอย่าเอาไว้ครับ คนพวกนี้เอาไว้ไม่ได้ เป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐบาลท่านอุ๊งอิ๊งครับ เอาไว้ไม่ได้พวกนี้จัด นะครับนะเพราะว่ามัน ได้โอกาสแล้วครับ นะได้โอกาสให้สังคมมันจะได้สงบสุขสักทีครับกับการบริหารประเทศให้ครบวาระนะครับสี่ปีนะครับให้จตุพรมันกระอักเลือดตายนะครับนะตอนนี้นะครับมีข่าวนะครับ ว่าปิ๊บแถว ตลาดสี่มุมเมืองครับ แม้แต่ปิ๊บปลาร้าก็ยัง นาปิ๊บเปล่านะครับปลาร้าก็ยังไม่มีขายเลยครับ นะสี่มุมเมืองขาดตลาดครับ <laughs> ตลาดไทยไม่ต้องพูดถึงครับ นะเพราะว่าแต่ละคนมันใส่ใบเดียวไม่ได้ครับ มันต้องใส่หลายใบนะ อย่างอาจารย์ธนพรอย่างนี้ครับ สลิมจรพรน่ะก็ใส่นะครับ นะ เห็นหรือยังครับ มันอย่างจตุพรอย่างนี้ครับ ปี๊บยังไม่พอนะต้องเอาถัง สองร้อยลิตรครับถังน้ำมันสองไปคุมอีกครับรอบหนึ่งครับไอ้นี่ นะครับหลอนหลอนด้วยครับ นะ นี่แหละครับเขาบอกว่าหลอนทางการเมืองครับ ไม่มีความสุขครับคนพวกนี้ครับ มันระแวงอยู่เรื่อยนะครับ <laughs> เหมือนกับพวกข้างยาล่ะครับท่านผู้ชมระแวงโอ้ยจะมีคนมาฆ่า นะครับมันระแวงกลัวนะครับกลัวคนเสื้อแดงครับ มันหลอน <laughs> กลัวคนตามฆ่ามันครับเหมือนกับหลอนที่เราเห็นนะครับพวกข้างยานะครับท่านผู้ชม ได้นี่นะครับหนักครับ นะถามหน่อยครับจตุพร <laughs> จะอยู่ยังไงล่ะครับชีวิตของคุณเนี่ยนะผมถามหน่อยที่ยืนไม่มีแล้วครับเละตุ้มเป๊ะ นะครับนะโอ้โห บอกว่านะครับ นะศาลรัฐธรรมนูญรับแล้ว นะครับต้องไปดูนะครับว่าในมาตรนะครับในในหกคำร้องนั้น จะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ครับโอ้ยมันคิดจินตนาการนะครับหลอนไปหมดเลยครับท่านผู้ชม ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าครับนะ ผมว่าควรจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับไปคิดแทน นะครับ แก๊งตุลาการหมดเลยครับนะ มันเป็นขั้นเป็นตอนครับถือว่าเป็นขบวนการเลยครับในการมันจะง่ายอย่างนั้นหรือครับ นะจตุพรผมถามหน่อยทำไมมันง่ายอย่างนั้นล่ะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านยังล้มยากกว่ารัฐบาลนะครับ นะคุณจะเอาอย่างนั้นเหรอครับคุณยอมรับกติกาแบบนั้นเหรอครับ ประเทศครับประเทศนะ นี่คือประเทศไทยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นประเทศจตุพร ไม่ใช่ว่าเป็นประเทศของธีรยุทธ์นะ ประเทศไทยครับประกอบด้วยคนไทยเจ็ดสิบล้านคนครับ นะ เขาคิดเหมือนคุณหรือเปล่าครับ นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชม นะนี่คือนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็นี่แหละครับ ผมอยากให้ทีมกฎหมายนะครับ นะ ววิสุทธิ์ชัยอรุณนะครับนะรองประธานสภานะครับจัดหนักครับเรื่องนี้ นะอย่าเอาไว้ครับ เป็นภัยต่อความ มั่นคงของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยเฉพาะไอ้ธีรยุทธ์ไอ้เรืองไกรครับ ไอ้สนธยานครับ ไอ้พวกนี้ขาประจำครับ นะ ต้องจัดหนักครับ เพราะว่ามันกล่าวหาร้ายแรงมาก การล้มล้างการปกครองมันโทษหนักนะครับท่านผู้ชม นะจำคุกตลอดชีวิต นะครับ ถึงประหารชีวิตเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสาม ข้อหากบฏที่หนักมาก นะหนักมาก เราต้องจัด นะครับกวาดขยะออกจากประเทศ อย่าเอาไว้ครับคนที่มีความคิดมีนิสัยแบบนี้นะครับ ประเทศชาติเสียหาย ครั้งต่อครั้งมานัก นะเราจะยอมให้คนอย่างนี้อยู่ในประเทศ ไม่ได้ครับ ต้องให้มันอยู่ในคุกครับ ต้องให้มันรับผิดชอบครับ นะมาใส่ร้าย นะครับ นะ ล้มล้างการปกครองจะยกเกาะกูดอย่างนี้ครับ นะร้ายแรงนะเลย ยกเกาะกูดให้กับกัมพูชาอย่างนี้ครับ นะยกเกาะกูดให้กัมพูชา นะครับ นะท่านทักษิณ ไปโชว์วิสัยทัศน์มันก็บอกว่านะครับ พรรคเพื่อไทยก็เอามาเป็นนโยบายครับ นะเอามาเป็นนโยบายถือว่าท่านทักษิณครอบงำพรรคครับ นะผม โลกประชาธิปไตยมันไม่มีนะครับคำว่าครอบงำพรรคครับ นะโลกประชาธิปไตยไม่มีครับ ประเทศอเมริกาไม่มีนะครับ ครอบงำพรรค นะครับ แล้วก็ล้มล้างการปกครอง นะครับ แล้วก็นะครับเกี่ยวกับ อธิปไตยครับยกให้คนนั้นคนนี้มันไม่มีนะครับนะในสารระบบของโลกการปกครองในระบอบประชาธิปไตย แต่ไอ้นี่มันย่ามใจอย่างที่ผมบอก ต้องเอาไว้ไม่ได้ครับ เช็คบิลครับ นะเช็คบิลให้ได้ ถ้าเพื่อไทยไม่ทำเนี่ยครับผมผิดหวังนะ นะครับผู้ชมรายการผมต้องผิดหวังครับ นะจัดให้หนักเลยครับ นะมันไปใช้สิทธิ์อ้างสิทธิ์บอกว่าตามรัฐธรรมนูญที่เปิดช่องไว้ครับคนอื่นเขาทำไมไม่ใช้สิทธิ์เหมือนมึง ไอ้ร้อนไอ้โง่ <laughs> นะ คนอื่นเขาไม่เคยใช้สิทธิ์เหมือนมึงนะเขาก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไงครับ นะ เขาก็ไปใช้ใช้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นะมึงไม่ได้เลือกเพื่อเพื่อไทยมาแล้วมึงเสือกอะไรครับ กับพรรคเพื่อไทยครับ จะดีมึงก็ไม่เลือกอยู่แล้วครับไม่ดีมึงก็ไม่เลือกเลยแต่มึงอย่าเสือก นะครับพรรคเพื่อไทยเขามีเจ้าของประชาชนคือเจ้าของไง ไอ้โง่ไอ้ปัญญาอ่อน นะครับ กูคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย นะครับเพราะว่า นะครับตระกูลกูเลือกเพื่อไทยทั้งหมดครับ เพราะว่ามันกินได้ไงครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคอย่างนี้ นะ พรรคที่พวกมึงเชียร์มันเคยได้ไหมล่ะ นะนโยบายแบบนี้มีไหม นะครับบิดามึงใช้ไหมกูถามหน่อยสามสิบบาทรักษาลูกหลานมึงใช้ไหม นะเห็นหรือยัง มันไม่มีพรรคการเมืองไหนครับที่มันล้ำหน้าเพื่อไทยได้ กูถึงแบกอยู่อย่างนี้แหละครับ แบกด้วยความภาคภูมิใจครับ นะ อย่างเงินกองทุนหมู่บ้านอย่างนี้ครับ ก็พรรคเพื่อไทยเขาทำให้ครับพรรคที่ไหนล่ะพรรคมึงเอามาแปดปีเป็นไงล่ะพวกมึงเงียบอยู่ฮะ นะมึงร้องหน่อยสิครับประยุทธ์เนี่ยล้มล้างการปกครอง กูไม่เห็นมึงร้องเลย นะครับ นั่นคือ ล้มล้างการปกครองมาแล้วครับ คดียี่สิบปียัง ยังมีอายุความอยู่พวกมึงทำไมไม่ร้องไอ้หมอวรงค์ <laughs> นะไอ้ธีรยุทธ์ อายุความยังมีนะครับ นะคดียี่สิบปีนะเพิ่งได้แปดปีครึ่งทางครับมึงไปร้องหน่อยสิครับนั่นคือล้มล้างการปกครองครับร้องย้อนหลังหน่อยสิครับ อย่างอัมพายมึงยังมาย้อนหลังเลยครับ ไพศาลพืชมงคลครับ ดูให้หน่อยครับคดีล้มล้างการปกครองครับ ล้มล้างรัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์ยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ดครับ นะ ดูให้หน่อยไอ้ธีรยุทธ์ นะนั่นคือของจริงครับ แต่มึงตาบอด <laughs> หูหนวกตาบอดนะครับถ้าฝ่ายฝ่ายผู้มึงทำ อย่างที่ผมพูดเมื่อวานน่ะนะครับจำลองเรียกร้องให้นายกมาจากการเลือกตั้ง ปีสามห้าครับท่านผู้ชม นะ ไอ้จำลองพานะครับม็อบเรียกร้องให้ นายกมาจากการเลือกตั้ง เพราะว่า ช่วงนั้นสุจินดาคราประยูรครับ นะ ถ้าพูดมันจะยาวครับท่านผู้ชมนะยังนั่นแหละครับ ให้นายกมาจากการเลือกตั้งครับแก้กฎหมายสองมาตราครับให้นายกมาจากการเลือกตั้ง ให้ประธาน สภาเป็นประธานรัฐสภาได้ นะ แต่ปรากฏว่าณรงค์วงศ์วรรณนะครับตกสวรรค์แบ็คลิสต์นะครับโดนแบ็คลิสต์อเมริกาครับ นะก็สุจินดาคาประยูรขึ้นสู่ตำแหน่งครับ พวกนี้ก็ไปร้องครับไปแก้กฎหมาย เพื่อให้ สุจินดาพ้นสภาพครับดูสิครับ เพราะว่าในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนนะมัน นะครับ นายกมาจากคนนอกก็ได้ครับมันแก้กฎหมายเพื่อให้สุจินดานะครับ พ้นสภาพ ต้องนายกต้องมาจากการเลือกตั้ง แต่เวลาสุจินดาลงไปครับลาออกภายในสี่สิบเอ็ดวัน นะ ฟอร์มรัฐบาลใหม่ท่านพลเอกสมบูรณ์หงส์ครับเป็นพรรคการเมืองระดับสองขนาดนั้น นะ ได้รับฉันทามติจากสภาครับให้เป็นนายกคนต่อไป แต่นะครับพระราชโองการครับขนาดนั้น อาทิตย์อุไรรัตน์ครับ นะ โปรดเกล้าแต่งตั้งนะครับพระราชโองการ นะครับ ที่เขาบอกว่าแต่งตัวชุดขาวโลเกอร์ครับ สมบูรณ์ละหงส์นั่นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> รอพระราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง ให้พล อากาศเอกสมบูรณ์ละหงส์เป็นนายกรัฐมนตรีขนาดนั้น แต่ปรากฏว่าอาทิตย์อุไรรัตน์ครับหลง เข้าบ้านนะครับ เข้าบ้านพลอากาศเอกสมบูรณ์ละหงส์ไม่ถูกครับ ไปโผล่ที่บ้านนู่นครับอนันต์ปันยารชุนครับเห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่าการเมืองมันตลบตะแลงมากประเทศไทยอ่ะ นะ ไปโผล่ที่บ้านอนันต์ปันยารชุนครับ นะ อนันต์ปันยารชุนก็ได้รับ โอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีครับขณะนั้นจำลองนะครับทำไมไม่เรียกร้องต่อล่ะครับ ให้สมบูรณ์ละหงมาเป็นครับ เห็นไหมครับมันยอมรับกันได้เห็นไหมยัง นะครับมันเอาหลักเอาเกณฑ์ไม่ได้ครับกับคนพวกนี้ครับเหมือนกับพวกนะครับไอ้ธีรยุทธ์นี่แหละ นะครับเหมือนพวกหมอวันลงเนี่ยครับท่านผู้ชม นะครับ นะนี่แหละครับผมอยากจะฝาก พรรคเพื่อไทยจัดให้หนักครับเรื่องนี้อย่าเอาไว้ เพราะว่ามันหวังฆ่าเราให้ตายเลยครับเผาบ้านเผาพรรคเลย นะเอาไว้ไม่ได้ครับคนแบบนี้นะครับ